ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดร่องขุ่นค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
คือว่าที่อย่างที่ฝ้ายบอกว่าถ้าเกิดมาเชียงรายเนี่ยก็ต้องมาที่วัดนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ย
อืม
นักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ว่าดันลูกหลับค่ะ แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า
อืม
เราดูกันสองคนกันก็ได้ให้ลูกหลับไปนะคะ ไปขึ้นไปข้างบนค่ะ อันนี้ฝ้ายเตรียมตังไว้ด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาเลือกทิศทางอ่ะ ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นนรก
อืม
นรกกับสวรรค์ไป ตอนนี้เรากำลังขึ้นสวรรค์พี่หนุ่ม
อืม ผ่านนรกมาแล้วเมื่อกี้สักครู่
มันก็จะเริ่ม จากที่ข้างหน้ามีความร้อน ตรงนี้มันก็จะเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ผมไม่เคยมาก่อนเลยนะท่านผู้ชมผม ทึ่งกับความสามารถของอาจารย์ เฉลิมชัยมากอ่ะ คืองานทั้งหมดที่เห็นน่ะผมไม่ได้มีความรู้ด้านศิลปะมากมายนะแต่ผมรู้สึกว่ามัน มันวิจิตรแล้วมันก็ใช้พลังแล้วมันก็ใช้มันใช้ทั้งชีวิตอ่ะเพื่อจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาผมถือว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับสิบของโลกในใจมันยิ่งใหญ่จริงๆครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ สุดยอดแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาห้ามกางร่มนะ เพราะว่าร่มเนี่ยจะไปเกี่ยวพวกสิ่งที่อาจารย์เขาสร้างขึ้นมาแต่ว่าเนื่องจากไอ้หมานี่มันหลับแล้วมันร้อนมากแล้วมันร้อนจริงก็เลยบอกว่า ขออนุญาตเขากางร่มนิดนึง
เท่าที่ได้ยินมาบอกว่าที่นี่เนี่ย เขาจะมีจิตรกรรมฝาผนัง
อ่าฮะ
ที่โดดเด่นเหมือนกันมีแบบว่าเป็นรูปตัวการ์ตูน
อ๋อดี
เออ จริงๆแล้วคืออยากให้อันดาตื่นมากอะแต่ว่าลูกหลับไม่เป็นไร ถอดรองเท้ากันค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในโบสถ์ของวัดร่องขุ่นนะครับ เอ่อเสียงดังไม่ได้เพราะว่า มีชาวต่างชาติมาชาวต่างชาตินะฝรั่งนะ มากราบพระแล้วก็มามีอาการเหมือนกำลังทำสมาธิอยู่ก็ภายในนี้นะครับก็เป็นงานศิลปะที่ถามผมแล้วผมว่าวิจิตรมากที่เขาเล่ามาเขาเล่ามาก็คือว่าทางนี้เป็นทางพญามารพญาปีศาจเป็นเหมือนขุมนรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเหล่ามนุษย์
อือฮึ
ต่างๆที่ต้องการจะแบบว่าหลุดพ้นจากบาปจากความชั่วร้ายจากสิ่งต่างๆแล้วกำลังมุ่งมุ่งหน้าไปสู่พระนิพพานตามรอยขององค์
พระพุทธเจ้าอือฮึ
พระพุทธเจ้ารอบๆข้างเนี่ยก็จะมี มีมีใบหน้าของคนที่อยู่บนดอกบัวต่างๆอันนี้ก็เปรียบเทียบเป็นเป็นเป็นเหมือนบัวสีเหล่า
อืม
ที่คนคนที่แบบว่าบัวใต้น้ำบัวปริ่มน้ำบัวพ้นน้ำ บัวที่อยู่ในโคลนตมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเขาเปรียบเทียบกันขึ้นมา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อาจารย์ก็จะเปรียบเทียบจากจิตดินน้ำลมไฟป่ะ
อ่าธาตุสี่ใช่ดินน้ำทั้งดินน้ำลมไฟ
อือฮึ สวยมาก ดูแล้วแบบทึ่งค่ะ
น่ามาเที่ยวมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาที่วัดร่องขุ่นนะครับ
วัดร่องขุ่นอือฮึ คือคืออย่างหนึ่งที่ไฟสังเกตได้นะคือเวลามาจากตอนแรกที่แบบเดินมาจากข้างหน้าพี่หนุ่มสังเกตป่ะว่ามันจะเป็นรูปแบบ
อืมอืม
แบบนรกนรกเลยอ่ะคือจะมีแบบว่าคนขอส่วนบุญใดๆอยู่ข้างหน้าพอเดินเข้ามาในโบสถ์เนี่ยรู้สึกเย็นทันที
อืม ใช่
เหมือนแบบอยู่บนสวรรค์เปรียบเปรียบเปรียบแบบนั้นได้เลยแบบว่ามันใช่จริงๆค่ะ
ใช่ ชื่นชมนะครับยังคงชื่นชม ในความตั้งใจของอาจารย์เฉลิมชัยมากๆนะครับ มาถึงเกมประจำสัปดาห์นี้นะครับ คำถามถามว่ามีตัวการ์ตูนทั้งหมดอยู่กี่ตัวในโบสถ์ของที่วัดร่องขุ่น
เฮ้ยเยอะมากจริงๆมีไมเคิลแจ็คสันด้วยจ้า
เยอะมาก สวยโอกาส เอ่อเซเลอร์มูนบับเบิ้ลบีแมทริก ข้างหลังฝั่งนี้ก็มี Tomb Raider นี่มี Tomb Raider เฮ้นี่โดเรมอนเห็นโดเรมอนไหมลูกมอน มอน
นี่ลูกเห็นสไปเดอร์แมนแน่ๆเลย
อืมสไปเดอร์แมนอุลตร้าแมนเอลวิสซูเปอร์แมน นี่มันนรก คนทำไม่ดีต้องตกนรกเห็นไหม
คือเขาสนใจมากอะ
มองตาแป๋วเลย ต้องนับถือเขาเรียกกุศโลบายของอาจารย์นะฮะ ที่ทำที่ซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ให้เด็กๆได้ค้นหากันอืม
มันเป็นการจูงใจได้ดีมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเด็กวัยขนาดเนี้ยจะเห็นอะไรแล้วก็แบบยังไม่ค่อยยังไม่โฟกัสมากเท่าไหร่
อืม อืม
ในในงานแบบนี้นะ แต่แบบว่าพอดูอย่างเงี้ยเฮ้ย ดูรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ
อืม
วันนี้เขาห้ามเดินขึ้นและเดินลงทางกะทางเดิมด้วยนะ
ก็เมื่อกี้อ่ะเขาจะเดินลงทางเก่าอ่ะ
ไม่ได้มันหมายความว่าจะกลับไปลงนรก
จะเก่า เดินขึ้นสวรรค์แล้วจะลงนรกอีกเหรอ
เออไม่ได้เราขึ้นสวรรค์แล้วต้องอยู่บนสวรรค์
เออเขามีคอนเซปต์นะ
ไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบว่ามั่วๆนะคะทุกอย่างคือคือแบบว่าคิดคิดทุกเม็ดแต่จริง
เออ
บอกอธิษฐานจิต
อืม
ไปอธิษฐานกัน
บ่ออธิษฐานจิต
สวยเนาะทำไมน้ำใสจังอะ
อืม
เป็นน้ำแบบไอ้นี่แน่เลยอะน้ำบาดาลแบบว่า
คือมันสวยสวยได้ด้วยเหรียญของคนที่โยนลงไปอธิษฐานแล้วแบบว่า
เจ้าหน้าที่ไปไหนอะ
ความวาวมันขึ้นมามัน
น้ำมันใสมากอะอธิษฐานก่อน
สวยอ่ะ
ขอให้สปอนเซอร์เยอะ
อืมเลยเลยนะครับ นี่ ให้มีความสุขมากๆครับ เดี๋ยวไม่หลบเดี๋ยวมันนะอ่ะ หนึ่งสองสาม
ๆเบาๆนะ
จึ้ม ไปเดี๋ยว
อันที่สอง เขียนเสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้ว
แหวนเลยครับ
แขวน
ไหนครับ ครับครับครับทุกครับ ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความสุขมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เพียง <laughs> เพียง ไปเดินเที่ยวกันต่อดีกว่าไป
ห้องนิทรรศการและอันนี้แปลกที่สุดไฟชอบมาก มันจะเป็นแบบว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่แล้วลืมของเอาไว้
คืออะไรอ่ะ
ก็จะแบบเหมือนเป็นตู้สะสมก็มีทั้งหมดสามตู้แล้วตอนนี้
เออเจ๋งอ่ะ
เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวกผ้าพันคอแล้วก็ร่มค่ะ ก็ดีนะ
ตั้งแต่ปะตั้งแต่เราเคยไปพวกสถานที่ท่องเที่ยว นี่เป็นที่แรกป่ะ ที่ทำตู้แบบนี้
อืม ใช่ไม่เคยเห็นแต่ก็ดีนะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวคนเดิมกลับมาแล้วก็จะแบบมาดูว่าของตัวเองอะอยู่ที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ดีนะเราเราไม่เคยมาไม่งั้นต้องมีรองเท้าลูกเราอยู่ที่นี่แน่ๆเลย
ดีครับดีครับ <laughs> จุกจุ๊บไอ้จุ๊บจุ๊บดูดจุ๊บอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เจ๋งอะ
ที่อื่นจะทำจะทำอย่างนี้บ้างก็ได้นะครับ ผมว่าดีนะดี ไปเดินดูต่อฝรั่งเยอะมากเลย มา
แห่กันเต็ม มันมืดอะ
ใช่มัน มันเจ๋งมากอ่ะ เฮ้ยแน่นอนแน่นอน นะ
ชื่ออะไร
อันดาครับ
อันดา
กลัวกลัว
อันดา
ไม่กลัวอันดาไปกลัวเลยอันดาเก่ง
แต่นี่คืออาจารย์สร้างเรื่อยๆใช่ไหมครับ
รอดจนตายข้าง
<laughs> เอาให้สุด
เอาให้สุด
เอาให้สุดเอาให้สุด
เอาแม่งจนตายไปข้าง
ขอบคุณมากครับ
ดีนะโชคดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับเก่งลูก
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบายเราแบบคนรุ่นใหม่แล้ว
ทุกทีเราซื้อกินแต่ตอนนี้เราได้กินจากต้นแล้ว
มามัมโอ้โห
คำโตเลย
โอ้ โห